สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ มีรถมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ เป็นรถที่สวยหรูหราท็อปสุดเลยนะคะ เป็นซีดาน 4 ประตูค่ะ Ford Focus 2.0 นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ เกียร์ออโต้ 4 ประตูปี 2013 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้น ดาวน์เริ่มต้นแค่ 20,000 บาท ส่งเดือนละ 6,000 บาทเองนะ คันนี้ไมล์แท้ 70,000 กิโล รับประกันเกียร์ให้ 1 ปีเต็มเลยนะคะ จากศูนย์บริการฟอร์ดทั่วประเทศนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ไฮโซสุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ Ford Focus 4 ประตูน่าใช้มากๆเลยนะคะ ท็อปสุดเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 269,000 บาทเท่านั้น ดาวน์เริ่มต้นแค่ 20,000 บาท ส่งเดือนละ 6,000 บาทนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือน รายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็พับไฟฟ้า แอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไมล์แท้ 70,000 กิโลค่ะ รับประกันให้เลยนะ เครื่องเสียงนะคะ AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ หมุนรถไฟฟ้าค่ะ รถน่าใช้นะ รับประกันเลขไมล์ให้นะคะ รับประกันเกียร์ให้ 1 ปีจากศูนย์บริการฟอร์ดทั่วประเทศนะคะ รถสวยสภาพดีนะ น่าใช้สุดๆเลยนะคะ บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รับประกันให้เลยค่ะ เบาๆนะคะ 269,000 บาทเท่านั้น เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ภายในสีครีมดูสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะ โทรมาปรึกษาแอมได้เลยนะ แต่อาชีพใช้เอกสารในการออกรถไม่เหมือนกันนะคะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นนะคะ หรูหรามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะคะ ดูลาเทคเบนซินค่ะ ใครกำลังมองหารถซีดาน 4 ประตูสภาพไปสวยนะคะ ขับดีสุดๆเลยต้องเป็นคันนี้ค่ะ Ford Focus 2.0 นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ